แผ่นดินทองของเรานี้มีค่าอัตราลุ่งเรืองเมืองสยามทรัพย์ในดินมีทั่วทุกส่วนอย่าง สินในน้ำเรามีทั่วเมืองไทยทั้งเหนือใต้อีสานกับท้องถิ่นมีทรัพย์สินบ่น้อยคนขึ้นน้ำบ่ไหวทั้งภาคใต้ปลูกได้สวนอย่างมีแต่ทั้งเนินปีทอกับมีเมืองแดง หลวงมาได้ทางภาคเหนือแดนหลักรับสูงไม้สักไว้ตะบาแดนรัน เมืองเชียงใหม่สิทธิ์ที่ไหนมนครั้งมีสาวสวยเสียจังออกมานั่งขายลำไย ถ้ากับมีโรงงานหลายแห่งไม่สามารถไปแข่ง กับเมกอินเจแปนน้ำที่ตรงบ่อเป็นซับเป็นแสงบ่อน้ำมันไทยแลนด์อยู่ที่ทางลาดตะบือเงาะทุเรียนเมืองไทยนั่นไม่หมด กินไม่หมดขนใส่รถไปเป็นกือกลับมาบ้านอีสานเฮาหรือคนเอาลำเขาเลยว่าในน้ำมีมา หน้ามีเขาอีสานเฮาล้นทง หน้ามีเขาอีสานเฮาล้นทงชนประทานน้ำหกเวียดนาใส่เทือสอง น้องบ่ตื่นขุดให้ลึกลงไปเฮ็ดหน้าค่อยๆเล็บครับก็ค่อยเข้าดู หลวงมาดูความเจริญก้าวหน้าประเทศชาติพัฒนาสมคำว่าเมืองทอง
สวัสดีจ้า
สิ่งวิไลหนึ่งไม่มีสองระบอบ
แบต แบตหมด ไปชาร์จแบตกลับมาใหม่
ปกครองแบบประชาธิปไตย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่รุ่น
ทางรถไฟสายยาวอาจลากกรุงเทพโคราชถึงอำเภอบ้านไผ่ถึงขอนแก่นอุดรเป็นสายถึงเมืองหนองคายติดกับชายแดนลาว ชาวนาหลวงเฮ็ดนาส่วนหัวปีชาวนาหลวงเฮ็ดนาส่วนหัวปียังมีกำไรบ่หน่อยขายเขาส่งเขา ลูกเต้าได้ส่งการการศึกษาจนเรียนจบปริญญา ขอให้นะ เขาดี ขอครับว่าไง เออดูสร้างนอกเออดูสร้างนอกครับผม เอาลูกเด้อกูขอลูกเด้อลูกเด้อ มือกับฟางฟ้า กับไฟ ทางอีสานคิดฮอดตาบ้านไออยู่บ้านนา นั่งน้องน้ำเด้อ ยามเมื่อใดพาคงหวนอยู่เทิงโอนเอาแนมแนมคนหำย่อยเรียกอ่อยอ่อยยามมือแลงบัก น้องคำแพงคือสิกุม ไทยสับสน หากคนลาใจ อีกบ่โดน จะกลับมาหน้ามนยังมองมนในหัวใจ อายคิดหอดเจ้า ที่นางคิดหอดพี่ พออยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจากเก็บเงินสู้ขอสักไม้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอแก้วมา นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ป่าเขา เรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั่นเป็นไปแม่นลอยเกิน ไอเอินสั่งรักมา อย่าลืมไอเด้อ ไปงานแรงได้บ่นอก นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ป่าเขาเรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า นั่นไปเอา หัวฝรั่ง ไอเอินสั่งนางมากับตาอย่าลืมไอเด้อ เอาเดินทางศิลปินท่านต่อไปกันแล้วกันครับ เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วจังหนาเข้าเวลามือ ตีมานี่ตีตีครับ อาเรียนเชิญน้องดิวโมนดีสีดอนหาสีภูทร ก็จะว่าสีดอนตาลประมาณนี้ ช่วงนี้กันแล้วกันครับ
อยู่เป็นโมนะอย่าเฝ้าลงมาขอข่อยบ่มีโมโหจักใจเด้อ ขออนุญาตทดสอบผลงานเพลงแล้วกันนะคะ เบิ่งหมอลำใหญ่แล้วมาเบิ่งหมอลำหน่อยเด้อพี่น้องคะวันนี้ ไปใส่อายอยู่เป็นโมเนี่ยอยู่เป็นโมเนี่ย สักหนึ่งผลงานเพลงช้าๆแล้วกันนะคะในช่วงนี้ พิเศษคุณพี่ออฟเดอร์มักอยู่บ่อรุ่นน้องหรือมักรุ่นใด เมื่อแรงไปตะวันแดงตะวันแดงเด้อว่าสั่ง คอยสิเบลี่อยู่ของน้ำดอก โจโจ้บอก โยกย้ายช่วยกันจ้า ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวยกไอ้เด้อไอ้เด้อ ยกเป็นโมนะ บอกกล้าบอกไป หัวใจบางเบารุนอ่อนได้เพียงจับจองมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เราลอยสบตายกเอาผ่านมาผ่านไป ว่าน้ำจากคำยิ้มให้หัวใจก็จังมีแค่ อยากหัวแขนไม่อาสิบ่มีน้ำอยู่บ่ รุ่นอองได้จังเป็นลอ ใจน้อเกินขีดเองอยากเอาออกไปเผยใจว่าอักน้องเองแต่ติดที่ต้องตำแหน่งหัวบ่ว่า บอก อยากเองอยากหนีว่าเอ้ยขี่เรา ท่านบอกไปว่าเขา อยากจะว่าเงียบเมื่อ เฮือนอาดหันออกบอกโอมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องละมองแล้วเย้ยว่าเขาบ่ยอมสองเรา ถ้าใจมันพังเสียหางเลยจังใดใด เดือนอ่องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยที่บ่ เศร้า ภาษาถูแม่ขันแม่นสาย แต่เก่าให้โซ่เข้าข้างสาวเขาได้แฟนผู้เบา โอ้ยใจนะแม่ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะจ้า เฮ้ เฮ้ มันกินเหล้าซื่อๆกันเลยมาห้องเพลงบาดเลย มา เชื่อ อย่าเด้อย่าตีว่าเอ้ยเอา ท่านบอกไปว่าเขา อย่าจ้างระวังอย่าเปิดเงินอาดอาดออกบ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเขาบ่ยอมสองเรา ถ้าใจมันพังเสียหายจังใดใด หรืออองสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยที่บ่เศร้า ภาษาถูแม่ท่านแม่สาย แต่เก่าให้โซ่เข้าข้างสาวเขาได้แม่ผู้เอา รุ่นออกแต่แม่ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะจ๊ะ ขอบพระคุณเหล้าเพียวสองเป๊กละกันจ้ะ กินเหล้ามาเมาแล้วก็โพดด่าผัวเรา เอาลูกสวนเรียงลำบากค่ะ กินเหล้ามาเมาแล้วก็โพดด่าบางเรื่อย พลงสูงเพียงน้องต่อค่ะอาจารย์ค่ะ ไปกันต่อแล้วกันค่ะ และสายลมวยืนคอยอาย ตั้งแต่เศร้าจนสาย ยืนอาย อยู่ริมเรือ สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาหินออกมาไล่หายบ่ มา บดอีกแล้วเราคนนี้ จนน้ำตาน้องแบ แนวดูทางบ่เห็นอาย เมื่ออะไร ใจท้อท้อ ยอมเขียนน้ำตา น้าเป็นแฟนโอ้ ยเอาน้ำกันโอ้ ย คนงาม ขอบพระคุณจ้า เพื่อนไอ้ป้าเอาให้มาเจอน้องยังละเมอไม่เห็นได้เห็นลังลอยแล้วหัวใจน้องห่างไกลใส่น้ำตาเส้นตะเลใส่กับเพใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำน้ำไอ้น้ำไม่เจ้าตัวแดงไอ้นั้นก็เท่สาวเดือดบางเดือดบัวอกหักแล้วหัวใจดอกมาดำดวงน้ำตาสาวนาในดวงไอ้ในห่วงสาวเดือดลำปางไอ้ในห่วงสาวเดือดลำปาง เยอะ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  แม่แม่เพชรอาสาวละป่าเพชรบางเรือไอ้รักพี่มันตายสกการบอกว่าฟังบอกไปว่าเลยสาวคนเดียวเปิดลืมเลือกเธอคนเดียวสักเดียวหาทางบอกมาหาพ่อขัดกองละขาดกองเราได้ขัดกองละขาดกองเราได้เลยทั้งใจไอ้บอกว่าเลยลุงเมียเดียวหนุ่มเดียวเป้าไม่เลยใส่ลากันหากเดียวนั้นก็คือไอ้หากจะใช้ก็เราก็เคยโดนอย่าเจ้าอย่าป่าเสียสูญหรือว่าพุ่งต่อ